รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งรัดงานก่อสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำปี้ให้พี่น้องชาวพะเยาได้ใช้โดยเร็ว วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความก้าวหน้างานก่อสร้างโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำปี้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดพะเยา โดยมีนายชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทาน นายอภิชาติชุมนุมมณีผู้อำนวยการสำนักพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นายนพดลน้อยไพโรจน์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สอง นายสายันเหมืองสองผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดใหญ่ที่สองและผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ พร้อมบรรยายสรุปผลการดำเนินงาน สำหรับโครงการอ่างเก็บน้ำน้ำปี้อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดพะเยาตั้งอยู่ที่บ้านปิงหมู่ที่สาม ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ปัจจุบันมีความคืบหน้าไปแล้วประมาณร้อยละสามสิบหก หากดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จจะช่วยบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่ท้ายน้ำในเขตอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา และพื้นที่ลุ่มน้ำยม รวมไปถึงช่วยลดปริมาณน้ำที่จะไหลลงสู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาได้ ทั้งยังเป็นแหล่งน้ำต้นทุนส่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและการเกษตร พื้นที่รับประโยชน์กว่า เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ครัวเรือน พื้นที่ชลประทาน สองหมื่นแปดพัน ไร่ และยังส่งน้ำไปสนับสนุนพื้นที่ชลประทานของโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่ยม จังหวัดเพไร่ ได้อีกประมาณ สามหมื่นห้าพัน ไร่นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งน้ำสำหรับเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดสร้างรายได้เสริมให้กับประชาชน ตลอดจนการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำได้อีกด้วย ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เร่งรัดการก่อสร้างให้แล้วเสร็จตามแผนงานที่กำหนดไว้ เพื่อให้พี่น้องประชาชนและเกษตรกรชาวพะเยาได้ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำแห่งนี้โดยเร็วที่สุด